ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปเป็นไม้ธรรมชาตินะครับเราจะไปทดลองหลิวไม้ไผ่นะครับทำเองนะครับผมเป็นชิงหลิวไม้ไผ่นะครับเป็นคันทูแพคนะครับผม ผมทำเป็นคันทูแพคนะครับระยะ สองจุดเก้า นะครับผมนี่ครับผมของผม ระยะ สองจุดเก้า วันนี้เราจะไป test หมายธรรมชาตินะครับผม ถ้าใครตามมาจาก TikTok ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นคันทูแพค ยังไม่สมบูรณ์ครับผมจะเคลือบอีกทีนึงนะครับผม จะไปลองจะทำเป็นแบบไม้ตายนะครับผมวันนี้ นี่จะเข้าสายครับผมกำลังจะเข้าสายนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ฝนตกครับว่าจะไปแต่เช้าแล้วตอนนี้ฝนตก นี่ แน่นเปี้ยนะครับผมข้อต่อ ไปเข้าสายแป๊บหนึ่งครับผม เข้าสายเป็นแบบไม้ตายนะครับผม โอ้โห อ่อนแห้งสายอ่อนทุราทละ ยุดแล้วก็เป็นช็อปไป นี่ครับตัวแรกเราจะใส่เป็นลายต็อปเปอร์นะครับผม ตัวแรกบนสุดใส่เป็นลายต็อปเปอร์แล้วก็ตัวเสียบทุ่นนะครับตัวที่สอง วิธีเข้าสายแบบไม้ตายนะครับผม balance ก็ใส่เหมือนกันนี่แหละ แต่ใส่ตะกั่วไม่เหมือนกันนะครับผม ไปเป็นลูกหมุนแกนยาวนะครับใส่ตะกั่วฟิวเรียบร้อยนะครับผมผม ลูกหมุนแกนยาวใส่ตะกั่วฟิวเรียบร้อย นี่นะครับ ส่วนหนึ่งเรามาทาบใส่ตัวเบ็ดอย่างนี้นะครับปุ๊บ อีกตัวหนึ่งก็กลับมา คนละทางนะครับไขว้กันคนละทางนะครับผม อย่างนี้แล้วเราก็ พันรอบไล่มาตั้งแต่ข้างในนะครับผม มาจากทางงอมันนะครับออกมาด้านนอกนะครับผม พยายามอย่าให้เส้นนี้มันพลิกนะครับผมให้มันตรงไว้นะครับ ปึ๊บ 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 ถ้ามันพลิกแล้วมันจะไม่สวยนะครับผม
อย่าลืมกดติดตาม
ปลามันก็อยากกินตัวเบ็ดสวยๆ
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เขาไปโรงพยาบาลเนาะ
หืม จะนึกมาไปได้ไง นี่ครับผม ครับผมตอนนี้ฝนตกอย่างรุนแรง ครับผมตอนนี้เราถึงหมายนะครับ เป็นหมายลำห้วยธรรมชาตินะครับผมดูสิครับ หมายลำห้วยธรรมชาติเล็กๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ข้างล่างจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับผม ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ของแป๊บนะครับ
บ่เห็นบ่ต่อ โอ้ย เป๋าดิ
เออหรือว่ากู แกไม่ได้ ผมไม่กินเลยซื้อไว้ไหมยศวะ มา เบ็ดที่ผมใช้วันนี้เป็นชิงหลิวไม้ไผ่ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นระยะ สองเก้านะครับผม ตกเป็นแบบไม้ตายน้ำไหลแรงมากเลยครับ เล่นทีนี้ต้อง
ไปตัดผมยังบ่ได้ไปตัดยังเขาหยัดนะครับบดนะครับบตัดให้ ยังเขาบตัดไหนแล้วบ่ตัด
ครับผมน้ำ ฝนเริ่มแรงขึ้นแล้วแห้งนะครับผม น้ำก็ไหลแรงมากเราจะย้ายหมายกันนะครับผมไปหมายที่สองไปหมายไหนดีหมายธรรมชาติ ละ ครับผมตอนนี้เราย้ายมาเป็นหมายที่สองเป็นหลิวบ่อหลิวบ้านนานะครับ บ่อเด็กในสังกัดนะครับผม ค่าคันห้าสิบบาทนะครับแต่เราตกฟรีนะครับวันนี้ เรามาตกฟรีครับมาดูว่าจะได้ตัวไหมนะครับมาเทส คันด้วยนะครับผม นี่นะครับ หลิว ไม้ไผ่นะครับผม ระยะสองเก้าทูแพคนะครับ มาดูว่าจะมีปลาไหมเจ้าของบ่อมันบอกว่าปลาหมดไปแล้วนะครับผม มาครับมาลุ้นกัน มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ น้ำกูตัดออกได้อยู่บ่ กินลอยเลยกินจมนี่
ห้าสิบครับ
ย่างครับ
มีปลานิลบ่
อืมต่อได้นี่ต่อได้นี่
ปลานิลปลาตะเพียน
ปนินตะเพียน กระโหกระโห
หืมหืมหืม
กระโห
กินขั้นไม้ไผ่มาจ้ะ
กระโหกระโห
ไม้ไผ่ทำเองนะครับนี่คือไม้ไผ่ทำเองมาตักต่อ
โคตรปนินเลย
เอออันนี้ติดขอลางเห็นดูขวาติดปากลางเลยนะ
โอ้
โอ้โหคันสุดยอดเอ็กซันนะ สายอ่อนนะครับผม
จะมาลอง
ใช่นี่ครับปนินครับ เรือข้ามบ่อสิบห้ากิโลครับแต่
กำลัง
อุ้ยโคปากลาง
เหลือข้างบ่อกิโลนะ
อะไรครับ
เหลือข้างบ่อหลายโลว่ะ
เยอะอยู่ครับ
ก็ลัง โอ้โหกับอ่อนโหดเลยว่าเขาเลยป่ายนะ
โอ้ปนินตัวนี้ก็ขึ้นนิดเดียวโว้ย
เอ้ยสายอ่อนเนาะ เดี๋ยวตามมาต่อเออเอากระทั่งมา โอ้ขันกูจะงอเลย กินแล้วใหม่ๆสดๆใหม่มันยังโมแห้งเลย
เป็นสถานไฟเบิดโอ้ยถึงที่เลย
โอ้ยมันอ่อนนะมึงก็ได้ ระวังเลยกว่า
ยังตำตีนมันเครื่อง
นี่นี่นี่กินเลยนี่
อือ ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ลังนะมา
โอ้โห
อือฮึตั้งเฮ้ย
ท่านจะเป็น
อืม
จะลองดู ไม่รู้ไหมล่ะเพราะว่าไม่ได้ปลาไม่คิดตังค์นะ
ไม่ได้ปลาไม่คิดตังลงเลยครับ บอกนี่คือจะคล้องบอย คล้องบอยเริ่มดื่มดูเขาดูเขาแล้วนี่
เอาของก่อน
นี่นะครับไซปลานะครับผม โดนไผ่ <laughs> โดนไผ่สร้างไผ่แล้วนะครับผมมากินไม้ไผ่ให้ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
งอเลย เออดันขึ้นเหรอ
โมแห้งเนาะ
ไม่มันยังไม่แห้งลูกคากะลีเอกชันสุดยอดเลย
ปนไหนพุทธหัวถึงปนไหนไงอยู่เนาะ
โอ้ยตัวบ่มองเขาเลย สายอ่อนครับผม สายอ่อน
เจ๋ดิ
โดนโดน
โอ้โหวะ โคตรเหี้ยเลย ไปเลยไปเลย
เลี้ยว
อ่าเนี่ยมาเลย
อืม โอ้โหหลุด
ว้าย
หามเอ้ย
รู้ซ้ำ
โอ้ย โอ้ย ต่อต่อต่อตัดบันทึกไหมต่อ
ข้าจุ่มบนพี่
กลับ
ข้าจุ่มบนไอ้นั่น
เมื่อเนาะ
เอาเข้าดีเข้าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นใหม่ เดี๋ยวขึ้นใหม่เยอะเดี๋ยว
ไปไป
ตั้งขึ้นมา จบหัว
นี่ฮะ
เฮ้ย
นี่
ยังเลย
ถ้ามันอ่อนบ่ต้องตกใจมันอ่อนแห้งเออ
นี่มันอย่าง
จะได้ตับ
ปนิ่นปนิ่น
โอ้ย
โบกลางต้นหันเลย
โอ
พวกก็เก่าอีกแล้ว
้ เต็มคอเลยครับ มันกักแขกเฮ้ย
คนใหม่
ดีแอคชั่นไม่ได้ โกงเป็นโกงไอแอคชั่นนะ
ก็แบบเก่าเลยเลย เฮ้ยตัวมันจะจำออกมานะมันจะรู้
การต้มหนี
กดตัวหลังมันทุกคน
ผมว่าเขานั่งหันมาเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเรียกขั้นสันสองหนึ่ง
โม่ โม่ตอนนั้น
เขาปะ
นี่เราเห็นโอ้มันเหยียบทอง
ขี้มือเรานะครับ นี่นะครับเตรียมที่สองกับริ้วไม้ไผ่แล้วนะครับผม มันชอบกินไม้ไผ่ครับผม หางสดเนี่ยหางดีมัดไว้ดีแล้วนะ
โอ้โห โอ้หมดตามตาม
ว่าหน่อย
ตัวกดกลับบันทึกไหม หมองอื่นก็ใส่จุชีวิต เขาเอื่นมึงกดกลับผมบ่ถือปลาลบทิ้งเลย นี่นะครับดูเซียนนะครับผม เขาคือเซียนแห่ง ลุ่มน้ำจืดนะครับผม ไปดูด้วยไปดูไปดูตัวเองด้วย เอาวัดโชว์วัดโชว์เร็ว
ปลาไม่กินแล้วปลา
<laughs>
เส้นประจำ
เต็มเลยทราย
สรุปผลงานปลารวมนะครับ เทสคัน หลิวไม่ไผ่แล้วนะครับผมนี่นะครับสรุปผลงานปลารวมนะครับ บ่อหลิวบ้านนาอะไรนี่ ตอนนี้เซียนกำลังสู้ต่อไปนะครับผม